สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต้วาเทย
โต้ วาเท ยอ่ะยังอยู่กับคนสวยของเราอีกเหมือนเดิมวันนี้เรามีนางแบบมา
เออ
ทรงฤาษี พูดบ้างสิอีสัตว์
มึงดำเนินรายการมึงไม่ได้
วันนี้จะมา topic อะไรคะคุณฝน
วันนี้มาในเรื่องสัตว์เลี้ยงกันบ้างแต่ว่าอีอีนิวสัตว์เลี้ยงไปในนี่จระเข้
มึงเลี้ยงแมลงช้างนี่เอาหลอดเต่าแล้วก็มาเลี้ยงใหญ่เลยโอ้โห
บอลละ
หลอดจิ้งกุ่งอ่ะอีดอก
เออ
ทำไมรู้จักจิงกุ้งอ่ะ
เรียนมา
ที่ไหน
สแตมฟอร์ด
yes yes
อ่ะอ่ะอ่ะปกติเลี้ยงสัตว์กันบ้างไหมไอ้
จะได้มั่นใจ
เลี้ยง
นี่เลี้ยงอะไร
ลิง
ชื่ออะไร
บี้
อาบูเอวาอาเธอร์เอวี
อาบูอะไร
อาบูกี้
อาบู
อาบูเอวาอาเธอร์เอวี
เอวี
มึงเลี้ยงอะไร
ที่มึงยังกินจิ้งก่งจิ้งก่งได้เลย
กูไม่กินค่ะอีนิวกินขี้
เออกูกินทำไมเออขี้อะไรกูกิน
มึงเลี้ยงอะไร
แต่ก่อนเลี้ยงหมาแม่เออแล้วมัน
เลี้ยงหมาพันพันพัน
ไม่รู้อ่ะ
แต่เนี้ยพันอะไรอ่ะ
กูอีกแล้วมึงไม่กล้ามาตรงนี้บ้างล่ะ
อ้าว
แมลงอะไรนะที่มันเกาะเนี่ย
โลนโลน
โลนโลน
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเหรอ
เลี้ยง
อ่ะมึงเลี้ยงอะไรเป้ย
สุนัขเคยเลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงแต่ไม่ได้เลี้ยงที่บ้านเราเลี้ยงที่บ้านอ่ะหมาพันธุ์เล็ก
เป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก ทำไมไม่ชอบพันธุ์ใหญ่
ไม่ชอบพันธุ์ใหญ
เพราะว่า
่พันธุ์เล็กคือเขามันน่ารักมันตุ๊ปุยอ่ะ
ไม่เราเลี้ยงแล้วเราไปกินมันไม่ได้นะรู้ยัง
กูอีกแล้ว
นี่ไงผู้บ่าวกินแมวอีดอก
กูอีกแล้วทั้งหมาทั้งแมวเลยกูแดกหมดเลย
เดี๋ยว
เออโอเคเจริญละมึงเจริญละมึง
มึงเลี้ยงอะไร
สุนัขค่ะ
แต่ที่บ้านไม่เห็นมีหมาเลย
ก็เลี้ยงทิเบตันมาสทิฟค่ะเป็นหมาที่แพงที่สุดในโลก
เป็นหมาตัวใหญ่อ่ะเคยรู้จักป่ะ
หรือภาษาจีนเรียกว่าจ้างอ้าวอะค่ะจ้างอ้าวอะค่ะ
แล้วจำอาวยังไง
เราชอบให้มันตัวใหญ่ตัวเล็ก
ก็ทิเบตันมาสทิฟก็คือตัวใหญ่นะคะ
เราไม่ชอบหมาตัวเล็กเหรอ
ไม่ชอบค่ะ
ทำไมไม่ชอบแมวอ่ะ
เรื่องของกูเรื่องของกู
อ่ะแล้วเราเลี้ยงอะไรนอกจากโลนแมวแมวแมว
แมวแมวแมวชอบแมวมันไม่ต้องมายุ่งกับเรามาก
มีสัตว์แปลกๆที่เคยเลี้ยงตอนเด็กไหม
โลนนี่แหละ
แมลงอะไรนะที่มันเกาะเนี่ย
โลนโลน
โลนโลน
ละคนญี่ปุ่นอะ
โอ้ยฉันเคยเลี้ยงไอเนี้ยเขาเรียกว่าด้วงเหรอที่มันมีไอเนี้ย
อะไร
ดวงกวาง
แล้วอีนิวเลี้ยงแมลงสาบอ่ะ
น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราโต้วาเทยของเรานะคะจะมาใน topic คือเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวอันไหนดีกว่ากัน
ฉันที่หมา
ที่หมาอ่ะ
หมา
แมว
หมา
โอเค
โอเค
ได้ไปงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลกันว่าทำไมทุกคนชอบหมาหรือแมวไป อ่ะมากับวันนี้นะคะ topic ของเราคือเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวดีกว่าโหวันนี้คือมึงอยู่คนเดียวได้เนาะอ่ะงั้นให้มึงพูดก่อนว่าทำไมมึงถึงชอบเลี้ยงแมว
ถ้าเลือกได้ชอบเลี้ยงแมวเพราะว่ามันมาอ้อนเราเองมันไม่สนใจมันก็ไม่สนใจเลยแต่พอมาสนใจมันก็จะแบบขี้อ้อนมากกว่า
ที่มึงไม่อยากไม่ชอบเลี้ยงหมาเพราะว่า
มันหลายอย่างอ่ะมันต้องฝึกด้วยแมวมันยังแบบว่าขัดทรายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอาจจะการดูแลน้อยกว่า
ฝั่งนี้บ้างทำไมถึงชอบเลี้ยงหมา
มันหอน มันหอน
เจอมึงนี่เขาเห่าดีใจได้เจอของอีนิว กลับบ้านปุ๊บ
เหมือนมากอีฝนหอนโคตรเหมือนหมาเลยอีเหี้ย
ก็เจอมึงไง อีเหี้ยเขาไม่แต่เลี้ยงหมาแล้วแบบดีใจใจเจ้าของเจ้าของกลับมา
อุ้ยคู่เหมือนเลยถกถกเหงือกเหมือนเลยอะ
มันหอน
ชอบเพราะว่าหมาเนี่ยมันจะมีสารสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเรามากกว่าแมวมันจะพูดรู้เรื่องกว่า
เช่นพูดกับมันว่าอะไร
How are you หมาบอก I'm fine fine เรียกมันก็มาแบบอะไรอย่างเงี้ยพูดรู้เรื่องอ่ะ
แมวก็มา
แมวที่บ้านไม่ไม่มา
แมวชื่อมึงเรียกยากจะตายอีดอก
แมวกูชื่อแมว
ชื่อเหมือนคนใช้
เรียกยังไง
แมว
เหมือนเรียกคนใช้
มันก็อาจจะสับสนเพราะสองตัวมันชื่อเหมือนกันไง
เออ
ทำไมชื่อสองคนจอยจอยก็ยังหันเลย
มันมันต้องมีจอยแบบจอยเตี้ยจอยสูง
บูลลี่
อะไร
จอยเตี้ย body shaming หรือเปล่า
อ่ะทำไมชอบเลี้ยงหมา
หมามีความซื่อสัตย์ค่ะความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของคนดี
แล้วหมาก็คือคนดี
สแน็คแจ็ค เปยอ่ะ
เฮ้ยชอบหมาเขาบอกว่าหมาเนี่ยเป็น safe zone ที่ดีของมนุษย์นะเวลามีหมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำประโยชน์ให้ไม่ว่าจะเป็นการนำทางแบบคนตาบอดนำทางตาบอดหรือแม้แต่ใช้ในการสืบสวนหาอะไรเนี่ยจมูกเขาก็ดีก็เลยรู้สึกว่าการที่มีหมาอยู่ในบ้านเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วเขาก็เป็น
อ่า
safe zone ที่ดีกับเรา
เพราะฉะนั้นราวแรกเริ่มเลยไหมเราให้ฝั่งแมวพูดก่อนละกันเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวงั้นขอฟังราวแรกจากฝั่งแมวเริ่มค่ะ
ได้
ข้อดีของแมวมันเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์คนด้วย อย่างเราอ่ะมันออกจากบ้านทำงานบ่อย อาจจะไม่มีเวลา take care เพราะว่าหมาเขาต้องการความรักตลอดเวลานึกออกปะ
อืม อืม
กลับบ้านเขาต้องแบบ
อืม
กลับมาแบบเนี้ยแต่แมวอ่ะอาหารนู่นนี่นั่นมันก็แบบกินง่าย
เหมือนเลยอะ
ไม่ต้องมีการดูแลรักษาเยอะ แล้วก็ขี้แมวฉี่แมวมันก็จะมีทรายแมว
และเหม็น
อืม
เออ
เหมือนขี้มึงด้วยค่ะแมวอะ
หน้ามันแบบหน้ามันบูบี้มันน่ารักมันแบบหน้าขย้ำหน้าแกล้งแล้วพอเวลาเราอยู่กับมันอ่ะมันแบบนวด
แมวไม่เคยมีแมวกัดคนตายถูกป่ะ
ใช่
แต่หมา
กัดสุดๆโดยเฉพาะนิ้วนิวเนี่ยรอยฟันยังอยู่บนหน้าเลย
กัดกูด้วย
เพราะหน้าเป็นกระดูกกัดสุดๆเพราะหน้าเป็นกระดูกกัดสุดๆ
เป็นไงฟังของเขาแล้วมึงรู้สึกไง
ก็เฉยๆอะไม่ได้อะไร
ไม่ตื่นเต้นหรอ
ไม่เพราะหมาดีกว่าอยู่แล้วเขาเริ่มที่กูได้หรือยังมึงจะซักอะไรอีกนะมึงเป็นทนายมั้ง ค่ะในฐานะของดิฉันนะคะฝั่งหมานะคะหมาที่บ้านดิฉันทำสปาผมให้ฉัน ทำกับข้าวไปจ่ายค่าไฟขับรถทุกอย่างหมาที่บ้าน <laughs> ล้อเล่นนะคะหมาเนี่ยเราสามารถใช้หมาเฝ้าบ้านได้อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยดิฉันก็เลยเลือกหมาเพราะชีวิตผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
อืม จริงเพราะว่าหน้ามึงอันตรายด้วย
ก็เลยเลี้ยงหมาเฝ้าตัวเองก็เลยเลี้ยงหมาเฝ้าตัวเอง
อ่ะเสริมซะหน่อย
คือว่าเขื่อเป็นคนทำงานหนักการที่เราเปิดประตูมาแล้วมีหมามาแบบ อย่างเงี้ยรู้สึกเหมือน
มันมัน fulfill
มึงหลายลมเนาะ
เออ
เหมือนปลอบประโลมหัวใจ
หายเหนื่อยใช่
ข้อเสียของการเลี้ยงแมวที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เลย
คือมั่นอีดอกแมวอ่ะทั้ง
เฮ้ย
ดอกทองไม่ต้องตัดลงก็ได้
ยายฝนเหรอ
เออทำไมอ่ะ
เราชอบคนอะไรที่มัน friendly มากกว่าไม่ชอบอะไรที่แบบเข้าถึงยากถึงเนื้อถึงตัวยากคือมึงไม่ได้น่ารักมากค่ะอีดอกพูดเลย
อ่ะมาต่อไปเดี๋ยวมาฟังรอบสองของโมมาเริ่ม
อืม ตอนนั้นเราเคยเลี้ยงหมาบางแก้วเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กแต่พอเหมือนโตขึ้นเราเจอมันน้อยลงอะความจำต่างๆมันอาจจะจำเราได้น้อยลงแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะเล่นเหมือนเดิมเพราะมันโตขึ้นแล้วมันมีความดุแมวมันไม่ทำร้ายเราขนาดนั้นส่วนมากก็แค่ตบตวัดอะไรเงี้ยแค่แบบรับเล็บมันก็ยังดีมากข้อเสียหมามันก็มีหลากหลายอย่างเขาเห่าเสียงดังแล้วก็กลิ่นเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ฝึกเราก็เลยรู้สึกว่าเราเลี่ยงไม่เจอแบบนั้นดีกว่า
ใช่ใช่ เออ อืม มาฟังเป้ยบ้างราวสอง
คุณโมเอาจริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยก็ขี้เลี่ยนลาดนะคะสำหรับบ้านที่เขาเลี้ยงระบบเปิดแล้วมันไม่ได้ขี้ที่พื้นนะคะหลังคาค่ะแล้วก็มาขโมยปลาสลิดบ้านพี่ฝนที่ตากไว้
เดี๋ยวกูบ้านกูมีปลาสลิดด้วย
เธอชอบทาน
แล้วแม่เวลามันมันร้องไง
ฝน
อะไรนะ แล้วหมาน่ะ
ไม่มีหมาเลยหมาเลย
หมาเด้ายังไง
ปีขาเลย
เออ
เออ
เอออัน
แล้วติดแป้งอะติดแป้งแล้วติดไปยังไง
อีฝนมึงถามอะไรของมึงเนี่ย
หมาติดเป้งคืออาการยังไง
ติดแป้งก็มันล็อกไงล็อกไง
ทำไมมันล็อกอ่ะ
ไม่มีใครเปิดประตูใจเขามั้ง
ความ
แล้วข้อดีข้อเสียของแมว
ออก
แมวเนี่ยผัดขนเป็นวันๆเลยนะวันหนึ่งอะเยอะมากแล้วขนร่วงติดเสื้อผ้าใส่เสื้อดำแบบเนี้ย
เออ
แล้วมึงไม่มีไอ้ที่รูดๆล่ะ
ไม้ฝน
มันเปลือง
หมาก็มีค่ะ
แต่บ้านเธอไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม้ฝนถ้าฝนไม่พร้อมอะฝนไม่ควรเลี้ยงสัตว์อะไรเลยเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องมีที่เขาวิ่ง
ก็เริ่ม
แล้วมึงมีที่ที่ไหน
อ่า
ที่ราชบุรีวิ่งในพันกว่าไร่หมากู
ค่ะตอนนี้เป็นไงของหมามึง
วิ่งทุกวัน
ค่ะ
งั้นเข้าสู่โต้ไฟลับเลยละกันโหเดี๋ยวกูช่วยมันเถียงละกันเพราะว่าเราเลี้ยงแมวเราชอบแมวหมาหรือแมวอันไหนดีกว่ากันไปพร้อม
หมาดีกว่าเขามีความซื่อสัตย์เขาน่ารัก
ไม่จริงอีดอกบางทีมันกัดเจ้าของอยู่อย่างนี้นิวสิโดนกัดหน้าดูดิแผลเวอะว่ะ
กูโดนนะ
ไม่แล้วก็เขาบอกแล้วว่ามึงอ่ะเขาไม่ให้อุ้มข้างกำแพงแล้วมึงก็ชี้อุ้มแมว
แล้วมึงกินรกไงแมวอ่ะ
ก็กินกับมึงอ่ะ <laughs> พ่อของหมามีความรู้สึกว่าแบบต้องใส่ใจเยอะอ่ะมึงก็ออกป่ะ
ถ้าฝนไม่อยากใส่ใจฝนไม่ต้องเลี้ยงอย่าบอกนะไงสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเขาต้องการความใส่ใจ
ใส่ใจแล้วอะไรอีก
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งตาใส่ใจไอ้นั่นนะที่พาไปกินแกงหน่อไม้
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า
ข้อเสียของหมาแทะของงัวตู้ต่างๆก็คืออีดอกเยินมากไม้อะไรก็คือโดนแทะแทะแทะหมด
ไม่โดนค่ะที่บ้านใช้ตู้หินแทะไม่เข้า
แล้วมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งเราไม่สามารถควบคุมคนแปลกหน้าได
ใช้
มันก็จะมีเห่ตุการณ์ที่แบบหลุดไปกัดบ้างมีเหตุการณ์หรืออุบัติเหตุที่ทำให้แบบตายอีดอกไม่มีใครโดนแมวข่วนตายหรือเลีย
ม
แถวบ้านมี
ี
ตาย
แขนขาดเลย
มี
มีสัตว์เสือหรือเปล่า
แมว
แมวเหี้ย
เปอร์เซีย
กัดคนตายเลย
แต่หมาจรมันมีปัญหาเนี่ยออกปะขนาดถ้าแมวจรกับหมาจรอ่ะหมาจรมันสร้างปัญหามากกว่าแมวจร
จริง
แมวจรก็มีปัญหา
มีปัญหา
ค่ะเออ
ไม่มันก็แค่ขี้เยี่ยวแต่หมาจรมาอยู่
แมวจรมีปัญหาก็คือปัญหาแมวจราจร
หมามันไม่ดีมันเป็นเมน
แมวก็เป็นค่ะ
ไม่มีค่ะ
แมวเป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะ search ค่ะ challenge ไหม
challenge แล้วถ้ามีล่ะ
challenge ตบ
คนละที
บ้า
ได้
ได
บ้า
้
แมวไม่เป็นเมน
challenge ตบเลยได้ไหม
แมวเป็นเมนค่ะ
แมวไม่เป็น ไม่เป็นค่ะ
ที่บ้านกูเป็นค่ะที่บ้านกูเรียกกูรอบเดือนรอบเดือน แมวก็เป็นค่ะ challenge ตบเลยได้ไหม
แมวไม่เป็นเมน ก็ถูกไง
ไม่มี เออตบหน้าไอ้นิว
มาดิ
ที่บ้านเรามี
เออ
เรียกอะไร
เมนแมว
แมวมันช่วยจับหนูค่ะหมาทำอะไรได้บ้าง
เออหนู
จับแมว
หมามันต้องมีการดูแลมากกว่าตัดขนบางทีขนมันยาวปิดตานู่น่นี่นั่น
อ๋อ ใช อะอย่างอีโอ๊ตเงี้ยหมาก็คือไม่รู้เรื่องก็ต้องส่งลงลงโรงเรียนดอก
หมามันต้องอยู่แอร์ด้วยอากาศร้อนมันก็อยู่ไม่ได้
โอ้ ยอีดอก เออ
แมวก็ต้องอยู่ค่ะ
แมวก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
เปอร์เซียถ้าไม่อยู่แอร์ขนร่วงหมดเลยเป็นน้องเลื้อนมาเลยน้องเลื้อนมาเลยเหมือน
เออใช่
มาเลย
อย่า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 น้องตังสักตังมาเลยละราชามิ
มาเลยสั่งคลังแล้ว
หมาชอบวิ่งตัดหน้ารถ
เป็นกิจกรรม
อ่ะไม่ได้ข้อสรุปเพราะฉะนั้นคือเราไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขาเลี้ยงทั้งหมาแล้วก็แมวไปดูกันไปฟังเขาไป
เออเลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมวดีกว่า
ครับสวัสดีครับผมชื่อจัมโบ้นะครับ
ครับผมซุปสุพนัทนะครับแล้วก็น้องมาโมรุนะครับพวกเรามาจากเพจมูจิซามะครับ
ครับผมซึ่งเพจเรานะครับมีทั้งเลี้ยงทั้งหมาแล้วก็แมวครับแล้วก็อีกตัวหนึงคือกระต่าย
มีกระต่ายด้วยครับสำหรับความแตกต่างนะครับระหว่างนิสัยของน้องหมากับน้องแมวเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากๆน้องหมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ
ใช่ครับ
feel อารมณ์แบบ feel แฟนก็คือเป็นแฟนที่ตัวติดเราตลอดเวลาต้องการเรียกร้องความสนใจแต่อย่างน้องแมวเนี่ยจะเป็น
อือฮึ ครับ
feel แบบเพื่อนสนิทคิดถึงก็คือจะมาหาเราพอเต็มที่เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะไปมีโลกส่วนตัวของเขาแต่น้องหมาเนี่ยก็คือมาแล้วมาเลยอยู่กับเราตลอดเวลา
ใช่ครับ
เหมือนตอนนี้ที่แบบว่าตามมาด้วยครับ
ครับ
น้องแมวเนี่ยด้วยความที่เขามีโลกส่วนตัวสูง
อือฮึ
เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในโลกส่วนตัวของเขาเขาอาจจะต้องการความรักแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเหมือนน้องหมา
ครับ
อย่างน้องหมาเนี่ยเวลาเขาต้องการความรักปุ๊บเนี่ยทุกที่ที่เราไปเนี่ยเขาจะมาอยู่กับเราก่อนออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยน้องหมาจะเห่าแล้วเห่าเรียกอยากไปด้วยแต่น้องแมวไปเลยเรารักนะเขาก็พร้อมที่จะให้เราไปใช้ชีวิตแบบส่วนตัวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากผมเลยมองว่าน้องแมวเลี้ยงง่ายตรงที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลเขาตลอดเวลา
อือฮึ แต่ต้องดูแลนะ
แต่ต้องดูแลแต่หมายถึงว่าอย่างน้องหมาเนี่ยคือด้วยความที่พอเขาติดเรามากอะวิธีการเลี้ยงดูมันเลยค่อนข้างแตกต่างกันตรงตรงจุดนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวเนี่ยผมมองว่าขึ้นอยู่กับคนที่ตัดสินใจเลี้ยงมากกว่าว่าบุคลิกนิสัยชอบ
ใช่ครับ แบบไหนยังไง
ชอบแบบไหนสำหรับคนที่ชอบความรักแบบแสดงออกเยอะๆผมมองว่าน้องหมาน่าจะตอบโจทย์กว่าส่วนคนที่ยังต้องการพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวการเลี้ยงน้องแมวน่าจะตอบโจทย์ท้ายที่สุดแล้วก็คือมันไม่สามารถบอกแล้วได้หรอกว่าอะไรดีกว่ากันมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ความรักแบบไหน
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
มากกว่ากันมากกว่าครับ
ครับผม
โอ้โห
เออเออ
ดีมากๆ
โอ้โห
ไม่ว่าหมาหรือแมวมันก็ดีเหมือนกัน ดีคนละแบ
โอ้โห
บ
ไม่แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นคนพูดเหมือนกันว่าหมาเนี่ยต้องความใส่ใจเหมือนแบบคูณเท่าของแบบแมวเลย
เออต้อง เข้าถึงห้องแมวไหมล่ะ
ไม่แต่จริงๆแล้วว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของคนที่เลี้ยงมากกว่าว่าจริตว่าแบบชอบแบบไหนบางคนก็อยู่คอนโดไม่สะดวกเลี้ยงหมาเพราะหมามันก็จะมีการเห่าอะไรเงี้ยแมวก็จะเงียบเงียบบางคนมีพื้นที่กว้างๆก็เลี้ยงหมาตัวใหญ่ไปเลย
ใช่ใช่ เห่า ใช่
บางคนมีพื้นที่กว้างๆก็เลี้ยงแค่ตั๊กแตน ของมึง
ไม่เคยได้การได้งานเลยมึงเนี่ยออกอ่าวออกทะเลไปไหนก็ไม่รู้อีดอกไปไททานิกมั้ง
ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรักและก็ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเพื่อแฟชั่นแล้วก็เอาเขาไปปล่อยเหมือน
อืม เออ
ห้ามทิ้ง
เออ
ที่เราเห็น
ขว้าง
ห้ามห้ามห้ามเด็ดขาด
กันเออเออ
แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแบบแฟนคลับน้องหมาหรือแฟนคลับน้องแมวก็ไม่ต้องดราม่านะเพราะบ้านเราเองอ่ะก็เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเลยแต่วัน
ใช
ถูกต้อง
นี้เรามา
่
ถูกต้อง
แบบถกกันเล่นๆ
ใช่ใช่
เออ
เฉยๆข้อดีข้อเสีย
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆก็รักทั้งหมาทั้งแมวแหละ
เออรักทั้ง
จริง
เออรักทั้งคู่แล้วก็ต้องดูแลเขาพร้อมมีเวลามีเงิน
คู่ เออ
อ่ะใครที่ดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ดูใน YouTube นะคะฝากกด Subscribe แล้วก็กดกดกดกระดิ่งแกล้งเตือนด้วยแกล้งเตือนด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้เห็นคลิปใหม่ก่อนใครนะคะใน
แกล้ง เออ
ต้อง
ช่องโคตรคูลค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ฝนพี่นิวพี่โมแล้วก็มะเขือมากๆนะคะสนุกมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางการมากอะไรก็ไม่รู้
ก็รายการเป็นรายการให้ความรู
ก็รายการไงวาไรตี้ไงไม่เคยดูหรอ
้
รายการ
สเต็ปเขาต้องพูดแบบนี้
ถ้าไม่สเต็ปเป็นไงไป
สวัสดี
ไปก่อน
แค่เนี้ย เหี้ยเฮ้ยไร้สาระที่ผายดอกแล้วบอก
ขอบคุณนะคะที่เชิญมา
ไปปะไปปะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
<laughs>